วันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ กระบวนการกู้โลกของเด็กๆ ก็คือเขาถามว่าเมื่อน้ำแห้งแล้วปลาไปไหน คุณครูก็บอกว่าปลาคงจะต้องตาย เนี่ยฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเรามาจับ ปลาเอาไปปล่อยที่สระกันไหมนะครับ เนี่ยก็เกิดขบวนการช่วยเหลือปลา เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อย ที่สวนน้ำมารีน่ากันนะครับ เนี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแห้งหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีจับปลาของคุณน้องพอใจเขาครับ ปึ๊บ
ได้เยอะเลย
มา
เราค่อยช้อนค่ะ
โอ้โหเอาสองเที่ยวด้วยนะ ปึ๊บ
โอ้
อ้าวโห เป็นร้อยๆตัว
ไหนใจดูหน่อยดิ โอ้ย
กระโดดติ๋งติ๋งติ๋งเลย กระบวนการกู้โลก
จับปลาได้หลายร้อยตัว
หมดหรือยังตรงเนี้ยให้หมดได้ช่วยมันได้
ยังค่ะ ไปมาทางนี้หน่อยสิ ดูค่อยได้อยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห พี่เพียงแป๊บนึง คนเดียวก็ได้แล้ว เมื่อกี้พี่เจอฝูงใหญ่เลยใจ
เยอะมาก
เยอะ
ใจพี่ปูเปียกของที่ใส่กับ
เยอะสุดๆวันนี้
มันกู้โลกได้เลย
วันนี้เยอะสุดยอด
วันที่เยอะที่สุดเนี่ย
เอาล้างๆกระชอนก่อนลูก